แต่งเองเล่นเอง
นี่ music composer ด้วยพี่ไก่โปรดิวเซอร์เขาหลอกมาให้มาเล่นเปียโน แล้วเพิ่งรู้ว่าเต้ก็เป็นนักกีตาร์นักดนตรีด้วย
ไม่ต้องรับสาย เฝ้าคอยมองหา เธอแต่ง แต้มลงไป แต่ก็ไม่เจอสักที
สะบัดผมที สะบัดผมที
แก้ววาย ยิ้มกันไปตอนจบ
มากินบ่อยแล้วอ่ะ แต่แล้วนะร้านประจำผม
ยังไงนะครับ 3 2 and
ช่วงเวลาวันเดิมๆที่เพิ่มเธอเข้ามา เหมือนมันเป็นสิ่งไม่คาดฝัน ฉันเพิ่งเข้าใจโลกอีกใบ ที่สวยงามเธอทำให้ฉันเริ่มวาดมัน ขึ้นในใจ โลกที่ฉันยืนคู่กับเธออยู่ข้างใน เกิดเป็นรักครั้งใหม่ กับเธอ
ว่าตบมือในร้านตบมือได้
สุดท้าย
โอ้สุดยอดครับ น่าจะร้องสดด้วยไหมเนี่ยเมื่อกี้ เพราะมากครับผม
ไม่ธรรมดา ร้อนละสิ นิ้วอะ
Action
อะไรเนี่ยคุณทำไมไม่เปิดไฟอ่ะ
ตรงนี้ก่อน
ทำอะไรคุณ
แผนกศิลปกรรมมาลุมช่วยกัน
รู้จักเมธอบควันเทียนปะ ทำอะไรเนี่ย
เซอร์ไพรส์คุณไง ใช่ไหมอ่ะ ไม่ชอบเหรอ อยากให้บรรยากาศมันดูดีดูโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย แต่หาทั้งบ้านแล้วก็มีแต่เทียนไขนี่แหละ เออ คุณ วันนี้ผมยังไม่ได้อวยพรวันเกิดคุณแบบเป็นจริงเป็นจังเลยนะ เริ่มแล้วนะ มีความสุข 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 สุขภาพดี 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 รวย รวย รวย
บอกว่าวันนี้จะไม่ทำอะไร
เทียนเยอะเหลือเกิน บ้านอะไรพกเทียนขายเยอะขนาดนี้เนี่ย ฉากก็โรแมนติกนะ จริงๆก็คือ โรแมนติกเหมือนเดิม